อันนี้เฮาก็มาถ่ายสวนเนาะสวนคุณแม่เจ้าของรีสอร์ทเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ปลูกหลายสิ่งหลายอย่างเนาะข้าวโพด เออบักอื้อ เออแล้วก็เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ บักอื้อเป็นหน่วยแล้วบ่ครับนี่คุณแม่
เป็นราคา
มันเป็นดอกเป็นหยังอยู่นี่เนาะ
จ้า
โอ้ขยันแบบแม่นี่มันบ่นั่นแหล้วถ้าเป็นจังซี่ ผมก็เฮ็ดตามเฮ็ดของผมนั่นแหละ
แม่ก็ขยันอยู่แต่ว่าก็ต้องมีผู้ซอย
แม่นแม่นมันเฮ็ดผู้เดียวมันทุกอย่างก็บ่ไหวเนาะ ก็บ่ไหวอีหลี
อาบน้ำ
ครับ โอ้ยบักอือพันธุ์อีหยังแม่นี่มันคือเครือใหญ่แท้
มันอิหยังดอกว่าหน่วยสีส้มๆนะ
แม่นบ่หน่วยใหญ่
บัดเทื่อใหญ่มากล่ะบ่เป็นสีส้มบ่ตรงปก
มันกลายพันธุ์บ่ฮึ
ตายจังได๋สั่งซื้อในเน็ตเนาะ
โอ
มันขี้ตัวจะไปหาเสื้อแม่มันบัด
้ นี่เด้ นี่เด้หน่วยมันนี่เนาะหน่วยบักใหญ่เลย โอ้ถ้าเป็นหน่วยใหญ่มันสิบ่แม่นหลายโลบ่นี่
หน่วยหลายโลได้กินแล้วหน่วยหนึ่งทอมาโก
แม่นบ่ หวานมันบ่
มันอ่อนอยู่เครือมันหัก
หวานมันบ่คุณแม่หวานมันบ่
มันมันไม่หวาน
โอ
มันอ้ย่างเดียว
มันอย่างเดียว เพิ่นปลูกนี่เพิ่นบ่บ่ได้ปลูกกินได้ปลูกขายด้วยนี่ท่านผู้ชม นี่ก็เป็นเอ่อแปลงเพาะเพิ่นไว้ ปลูกทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าเพิ่นมีความรู้ทางวิชาการเกษตรเนาะ อยากให้ท่านผู้ชมที่สนใจเนาะที่มี พื้นที่จำกัดหยังเฮาก็สามารถเฮ็ดได้ อืมเพิ่นก็เฮ็ดหลายสิ่งหลายอย่างเนาะของเพิ่นนี่เนาะ จะมีฟาร์มตั๊กแตนฟาร์มนั้นฟาร์มนี้เพิ่นนั่นแหละ หลายสิ่งหลายอย่างอยู่ ถ้าเว้าความจริงเนาะ แปลงผักแปลงหญ้าอิหยังเพิ่นก็มีหมด ไปฮอดพุ่นแล้วก็จะเป็นฟาร์มตั๊กแตนเพิ่น อยู่ทางใต้ลุ่มเพิ่นเด้ เพิ่นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดเป็นระบบหั้นแหละว่าซั่นเถาะ พามาเบิ่งฟาร์มตั๊กแตนเพิ่นเนาะ ฟาร์มตั๊กแตนเพิ่น โอ้ตัวใหญ่คักเนาะท่านผู้ชมเห็นบ่ พูด เห็นบ่ท่านผู้ชม ตัวใหญ่คักเด้นี่ โอ้ตัวใหญ่คัก ตัวใหญ่คักตัวใหญ่คัก นี่ก็เป็นฟาร์มหนึ่งเนาะ เห็นบ่ท่านผู้ชม เห็นบ่ เพิ่นขยายฟาร์มออกมากิโลละสี่ร้อยกว่าพุ่นเด้ท่านผู้ชมโตมันนี่เนาะ อืม อันนี้ก็เป็นโตดักเฮ้ย เออนี่ก็เป็นตัวน้อยมันเนาะเห็นบ่ท่านผู้ชมดำๆนี่ตัวน้อยมัน อืมเพิ่นเพาะไข่เอาเนาะ เพิ่นก็มีความรู้เพิ่นสนใจเนาะเพิ่น วิชาการเกษตรของเพิ่น โอ้ตัวใหญ่คัก เริ่มตัวใหญ่แล้วตั๊กแตน มันเป็นพันธุ์ไอ้อิหยังก็ เออเป็นของต่างประเทศพุ่นเด้ บ่แม่นตั๊กแตนอยู่ในไทยเราเด้นี่ อืม เห็นบ่นี่ ห่วย มันมีฮอดข้าวให้มันกินซั้นบ่ ฮะ อืม อันนี้ก็จะเป็น เป็นอิหยังเป็นขี้มันว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้ เป็นขี้ตั๊กแตน อืม ขี้ตั๊กแตนพร้อม ออกมาก็ได้เนาะเพิ่นก็เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่าง คนมีเพิ่นก็แฮ่งอยากมี นี่แหละคือการ ขยันของคน ภาพรวมเพิ่นนะเพิ่นจะมีเจ้าของรีสอร์ท เฮ็ดปุ๋ย เนเปียแม่หมดเลยแม่นบ่นี่
ไป
เนเปียหมดแล้วบ่
หมดแล้ว
หมดแล้ว
มีหมองบ่ หญ้าหวานก็ได้มีหมองบ่บอกทางไปเอาแน่
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวสิพ่อญาติเดี๋ยวสิถามเพิ่นเบิ่ง
ยามใดล่ะสิพ่อมันต้องการกินซุมื้อดิ
ก็ต้องไปหาเพิ่นที่บ้านพู้นแหล้ว
บ้านเราที่ไสบ่
บ้านอยู่บ้านหนองแฝก
ฮะ
บ้านเพิ่นอยู่บ้านหนองแฝก
นี่แหละนางนี่ก็อยู่บ้านหนองแฝกคือกัน ไอ้นาง
เออ ไปถามไปไอ้พ่อเพิ่นก็ไปคือกันนั่นแหละเพิ่นก็ไปหาลูกเพิ่นเนาะฮอดยามนั้น
โอ้ยมันพ่อใหญ่อันนั้นบ่เนาะ
บ่แม่น
มันพ่อใหญ่จรูนบ่เนาะ
บ่แม่นบ่แม่น
<laughs>
เออ บ่แม่นพ่อใหญ่จรูญดอกอันนี้เพิ่นไอ้เป็นแม่ยิง
อืม
เป็นพี่น้องผมนี่แหละ เดี๋ยวผมไปทั้งมันน้องแฝดเดี๋ยวผมสิแวะไปคุยให้
อืมไปตามเนี่ย
อันนี้มันสุกค่าเครือไอ้เพิ่มเพิ่มเรื่องเหลียงอยู่ต้นผมค่อยตัดลงเด้นี่ บ่ได้บ่มบ่ได้หยังเด้
ถ้ามันสุกข้าเกลือมันสิด้วยอุ่นอ้วนล่ะสุกหน่วยสองหน่วย
อ่า อันนั้นแหละไอ้เครือที่ว่ามันสุกหลายผมมาตัดไว้สองมือมันก็ฮ้อนแม่นบ่ล่ะกลางเว้นน่ะ
นั่นล่ะแบบนั้นล่ะ เออ
เพราะว่าผมผมมักให้มันให้มันสุกธรรมชาติน่ะนะ
นะเออเออน่าเอาถุงมาจากบาทก็ได้อยู่ข้างห้องหก
เดี๋ยว เดี๋ยวผมสิขอตัวก่อนเด้อครับแม่เอา
จ้าจ้า
ไอ้ไอ้แม่เอาข้าวให้มันกินพร้อมซั่นบ่
เขาอยู่ไส
บ่ไอ้อยู่ในไอ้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 นั่นฟาร์มอันนั้นไหม
บ่ได้หรอเขามันจะใส่ขี้มันตัวนั้น
โอ้ยผมละว่ามันเม็ดข้าวไอ้
บ่ มันตัวใหญ่มันก็ขี้ก้อนใหญ่
อ๋อ
เจ้าคือว่าสิไปให้ปลานิ่นจะกินคือบ่เอา
เออผมว่า เอ๊ะผมขอแม่เบิ่งไปทดลองเบิ่งเนี่ยเป็นหยัง
เอาเอาแม่ตากอยู่หัน
มื้อแล มื้อแลงสิเอาลงไป
นี่กระสอบเจ้า
ลงไป ลงไปก็สิเอาไอ้ไปให้มันล่องล่องไอ้กินเบิ่งหามันดี
เออเอาไปลองเบิ่ง เอาไปลองเบิ่งจักทำนี่
ครับ
มันมันดีจะมาเอา
เออมันมันดีเดี๋ยว
แต่ว่ารับประกันได้เลย
โอ้ยผมละว่าแม่นแม่คือเอาไอ้ไอ้ข้าวเปลือกมาให้มันกินซั่นบ่ตั๊กแตนผมยังคิดว่ามันไอ้บ่แม่นขี้มันเด้นั่นน่ะ เออเขาก็ว่าแม่นไอ้ไอ้ไอ้นั่นเด้นาง สิไปเอาขี้ตั๊กแตนเนาะ ขี้ตั๊กแตน ขี้ตั๊กแตนไปให้ปลากินว่าซั่น สิลองเบิ่ง อืม นี่ขี้ตั๊กแตนเด้ท่านผู้ชมนี่บ่แม่นเม็ดข้าวเด้ มันมันโตใหญ่เนาะมันก็ขี้ขี้มันมันก็โตใหญ่เนาะ ขี้ตั๊กแตน โอ้ย ขี้ตั๊กแตนทดลองทดลองเบิ่ง นี่ตั๊กแตน